ชื่นชอบและความเชื่อ
อือฮึ
ที่เขาปถือปฏิบัติ เอามาทำเป็นโรงแรมทำเป็นรีสอร์ทที่อบอุ่น
ค่ะ
ผมว่านี่คือหัวใจอีกข้อหนึ่งเลยครับ
อย่างฐนิชา Healthy Resort เนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็นที่ที่ไม่ใช่คนไปครั้งเดียวแล้วก็จะหยุด เพราะว่าเขาก็มีหลากหลาย segment ที่เขาแบ่งทั้งผู้สูงอายุคู่รักคนพิการอะไรด้วย แบบนี้เองหัวใจของงานบริการที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาใช้ซ้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยหรือเปล่าอะคะ
ใช่ ผมคิดว่าการกลับมาใช้ซ้ำเป็น keyword ที่น้องเขาต้องการจะทำให้สำเร็จ
อืม
แต่ขณะเดียวกันระหว่างที่ทำธุรกิจไปด้วยใจรักเนี่ยจะมีกับดักอยู่นิดหนึ่งคือทำด้วยความชอบบางครั้งการบริหารจัดการต้นทุนเนี่ย
ค่ะ อา
อาจจะยังไม่ match อย่างหรือว่ายังไม่มีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
ตอนนั้นเองเนี่ยครับที่ ISMED ได้ก้าวเข้าไปให้เพิ่มเติมองค์ความรู้ แต่จริงๆแล้วเป็นการเดินมาหาเรามากกว่าของความมุ่งมั่นที่น้องตั้งใจจะพัฒนา
อือฮึ ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อต้นทุนควบคุมได้ละ การบริหารจัดการประสิทธิภาพสูงขึ้นละอันนี้จิตวิญญาณตัวน้องในการให้บริการที่มีพื้นฐานในการบริการที่ดีเองเนี่ยก็จะตามมา
ก็จะตามมา อืม
ฉะนั้นประกอบทำให้การกลับมาซ้ำของลูกค้าจึงเกิดประโยชน์กลับมาทางธุรกิจได้ ด้วยการทำให้ธุรกิจมีความต่อเนื่องในขณะเดียวกันสามารถหาต้นทุนที่ดี
ค่ะ
จากการใช้องค์ความรู้เต็มความสามารถที่น้องมีครับ
อืม บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะสำหรับเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนที่ ISMED เข้าไปช่วยเขาผอเสือแนะนำเขายังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆแล้วเป็น process โดยรวมเลยนะครับ เพราะว่าในการพัฒนาที่ทาง ISMED เชื่อว่าคงไม่ได้มองณจุดใดจุดหนึ่ง
อือฮึ
คือเรามองเป็น process ตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ลูกค้าเดินเข้ามา ตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาแล้วให้การบริการอย่างไร ให้ความพึงพอใจระดับไหนที่เกินขีดความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่เรามุ่งเน้นสำหรับธุรกิจบริการโดยรวมโดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมเนี่ยครับ
อือฮึ
เราคิดว่าความพึงพอใจที่ลูกค้าแต่ละคนเข้าถึงได้ ให้เข้าเป็นรายบุคคลเป็นการ
ค่ะ
customize ให้เข้าถึงการบริการอย่างของน้องเฟิร์นเดินไปเอ่อเพิ่งแต่งงานใช่ไหมเดินไปเป็นคู่เข้ามาก็จะดูแลเราเป็นพิเศษอย่างไรบ้างผมเชื่อว่าการใส่ใจในรายละเอียดของลูกค้าแต่ละคนเองเนี่ยอย่างผมเป็นผู้ใหญ่ละเดินเข้าไปใช้บริการน้องก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าทำไงให้เรามีเอ่ออาจจะพิเศษสำหรับเราเราโดยตรง
อื ม ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา อื ม Boutique Hotel ที่อื่นนะคะสามารถนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้กับตัวเขาเองได้ใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าได้ผมเชื่อว่าเอ่อพื้นฐานของการให้บริการที่ดีกับลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
เป็นหัวใจของทุกๆบริบริการนั้นโรงแรมอื่นก็ใช้ได้แต่จะไปใส่เสน่ห์ตรงไหนจะไปใส่ความเป็นตัวตนตรงไหนได้เพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นแต่ละคนพื้นที่กัน
ค่ะ ก็แล้วแต่พื้นที่ด้วย คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือแล้วทางด้านของฐนิชา Healthy Resort นี้เรียกได้ว่าเป็น เอส เอ็ม อี มีกลิ่นแล้วหรือยังคะ
ผมคิดว่ายิ่งกว่ามีเกินอีก
อืม
คือผมคือด้วยใจพูดแล้วก็คิดถึงโรงแรมแบบนี้ด้วยความที่เราเป็นคนไทยที่รักแผ่นดิน
ค่ะ อือฮึ
เราล้วนแล้วแต่อยากจะให้บ้านเราสวยงามแล้วคนไทยมาท่องเที่ยวกันธนิชารีสอร์ทเนี่ยผมคิดว่า มีจิตวิญญาณผู้ประกอบการที่เริ่มต้นด้วยจากตัวเอง ฝันอยากจะให้บ้านเป็นที่ที่สวยงามเพื่อผู้อื่นได้เข้ามาเยี่ยมเยียน
ค่ะ อืม
เป็นพื้นฐานของคนไทยในสมัยโบราณที่คอยต้อนรับคนเมื่อมาหา
ใช่ค่ะ
มีน้ำให้กิน มีอาหารให้กินใช่ไหมครับผมคิดว่าจิตวิญญาณของน้องเขาคือกึ๋นที่ดีที่สุดของน้องเขา
อือฮึ
และที่สำคัญคือน้องคิดแล้วทำเลย
อืม
ผมมองว่าตรงนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกคน
ค่ะ
ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่สร้างโอกาสเข้ามาสู่ตัวเอง น้องเขานอกจากจะคว้าโอกาสได้แล้ว เขาสามารถขยายผลโอกาสนี้สู่ความสำเร็จขั้นต่อๆไปและเป็นต้นแบบ boutique hotel ที่ดีให้
อื ม
เอส เอ็ม อี อื่นๆได้เลียนแบบครับ
อะไรที่เขาจะสามารถพัฒนาให้กลิ่นของเขาเนี่ยแหลมคมมากยิ่งขึ้นกว่านี้ได้อีกบ้างคะ
ผมอยากจะฝากในมุมความคิดว่าลองติดตามความแตกต่างของธุรกิจบริการที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่มีขีดจำกัด
อือฮะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าในบางประเทศธุรกิจโรงแรม boutique hotel เองเขาก็จะมีการปรับหน้าปรับตาปรับโฉม
ค่ะ
ปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้สอดคล้องคล้อยตามพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยคราวนี้ในกลุ่มของน้องเองนี่คือทำชัดอยู่แล้วสำหรับกลุ่มคนที่รักธรรมชาติรักวัฒนธรรมท้องถิ่น
อือฮึ
เราลองดูว่าเมื่อพอเป็นที่รู้จักมากๆก็จะมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆผมอยากจะฝากให้ติดตาม
ค่ะ
เอ่อ consumer insight หรือพฤติกรรมผู้บริโภคที่จะมาเป็นลูกค้าใหม่ๆและตอบสนองอย่างไรให้ได้หลากหลายเพิ่มขึ้น
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจที่ทำให้กลิ่นที่น้องมีอยู่แล้วสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ
ชัดเจนทีเดียวนะคะสำหรับท่านนี้นะคะแล้วก็ทางด้านของ เอส เอ็ม อี ที่ชื่อว่าฐานิชา Healthy Resort นะคะซึ่งเขามีกึ๋นหลักๆก็คือหัวใจของเขาเนี่ยแหละค่ะที่พร้อมที่จะให้บริการนะคะกับลูกค้าในทุกๆคนนะคะแล้วก็พัฒนาโดยที่ไม่เคยหยุดที่จะอยู่กับที่นะคะพัฒนาไปเรื่อยๆต่อเนื่องแล้วก็ถ้าเขาติดตามข้อมูลแล้วก็พัฒนาในแง่ของการทำธุรกิจนะคะโดยเรียนรู้จากมุมมองของคนอื่นเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะในมุมมองของผอ.เสือนะคะจาก ISMED วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าเสียดายจังเลยครับคุณผู้ชม
อืม
เวลาของวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ แต่อาทิตย์หน้าครับคุณผู้ชม
ค่ะ
รอเซอร์ไพรส์ครับว่าไว้จะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวที่ไหนกัน
วันนี้อุบไว้ก่อนนะคะส่วนตอนนี้รายการ
ใช่
เอสเอ็มอี
เอส เอ็ม อีมีกึ๋น
มีกึ๋นลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปรายการ เอส เอ็ม อี มีกึ๋นมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ โดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนหรือสสป ได้ขอเชิญผู้ประกอบการศิลปหัตถกรรม สมัครรับการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรม การพัฒนาธุรกิจเชิงลึกระยะเวลา แปดถึงสิบ วัน ระหว่างเดือนมีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง ห้าหกสี่ สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อ เจ็ดสองศูนย์สาม ถึง เจ็ดสองศูนย์หก หรือ ศูนย์แปดสอง สี่ห้าศูนย์ สองหกสามสาม และ ศูนย์แปดสาม สี่สี่สี่ ศูนย์แปดสี่เจ็ด หรือจะคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ ซี ไอ ซี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท ismed ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้ค่ะ
เอ่อ Alpha Boutique Resort โดดเด่นกันที่ตัวตน
อืม
อื ตัวตนต้องต้องชัดว่าเราคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่นี่แบบอ๊อฟก็จะคุมว่าธนิชาคือคือสาวอัมพวาคนหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ